ลอง เอาสิ มันเอียงโอเค นี่เป็นท่าออกกำลังกาย1เซต10ครั้ง โอเคเยี่ยม มันอย่างนี้นี่แหละแจ๋ว สุดยอดเดี๋ยวดูด้านข้างดูบ้างนะครับ ประมาณนี้ สวย สวยครับสวย หนึ่งชุดครับ10ครั้งครบแล้วเหรอ โอ้โห ไวจังเป็นไงเมื่อยไหม นิดหน่อยนะครับโอเคขอบคุณครับ